วัสดีค่ะโค้ชนิวค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่นะคะห้องว่าที่เศรษฐีใหม่ทุกท่านเลยเย่นะคะห้องนี้นะคะทุกคนที่เข้ามาในห้องนี้นะคะจะเป็นสมาชิกใหม่ล้วนๆเลยซึ่งนะคะยังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับการทำธุรกิจยังไม่รู้ว่าห้องนี้เขาทำอะไรยังไม่รู้ว่าการปลดหนี้คืออะไรยังไม่รู้ว่าการสร้างรายได้วันละ สี่หมื่น วันละสี่ร้อยถึง สี่หมื่น วันละ ห้าพันสองร้อย คืออะไรอ่านะคะห้องนี้นะคะเป็นห้องที่จะให้ข้อมูลนะคะเบื้องต้นเกี่ยวกับบริษัทอินดรีมนะคะและก็ท่านประธานข้อมูลของท่านประธานข้อมูลของโปรเจกต์นะคะข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวกับการสร้างรายได้ว่ารายได้ของเรามาได้อย่างไรถูกกฎหมายหรือเปล่านะคะเจ้าของบริษัทเป็นใครนะคะความมั่นคงขนาดไหนนะคะตัวนี้นะคะห้องนี้นะคะจะบอกชัดเจนเลยนะคะเราจะมีนะคะครูและโค้ชพี่เลี้ยงนะคะโดยเฉพาะนะคะนิวนี่แหละจะเป็นคนดูแลห้องนี้นะคะและก็จะมีครูพี่เลี้ยงนะคะโค้ชพี่เลี้ยงนะคะโค้ชจิ๋วนะคะครูพี่เลี้ยงอิ๋วนะคะอีกท่านหนึ่งนะคะที่จะดูแลนะคะในห้องนี้ในส่วนของการให้ข้อมูลต่างๆนะคะทักหาเราสามคนได้เลยนะคะไม่ต้องไปถามกันเองนะคะเพราะแต่ละคนที่เข้ามาในห้องนี้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะจะไม่มีใครรู้ข้อมูลอะไรทั้งนั้นนะคะถามคนที่รู้ถามกูรูนะคะอย่าไปถามคนไม่รู้เนื่องจากว่าเราจะไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมีข้อมูลส่งเข้าห้องนี้ตลอดเวลานะคะใครเข้ามาแล้วเนี่ยถ้ากลัวนะคะเป็นการรบกวนรำคาญนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องปิดเสียงนะคะตรงอ่าตรงตรงเข้าไปตรงการตั้งค่านะคะแจ้งการข้อมูลการแจ้งเตือนปิดเสียงไว้เลยนะคะเนื่องจากว่าเราจะมีข้อมูลส่งทั้งวันเลยเนื่องจากสมาชิกเข้าทั้งวันนะคะและถ้าใครนะคะฟังไม่ทันเข้าไม่ทันเราสามารถย้อนไปดูตรงโน้ตขีดสามขีดตรงมุมขวาของโทรศัพท์ของท่านนั่นเองเออนะคะอย่าลืมนะคะห้องนี้เป็นการแจ้งข้อมูลเบื้องต้นนะคะสำหรับใครที่อยากรู้ว่าธุรกิจนี้คืออะไรเพราะฉะนั้นอย่ารีบกดออกไปไหนเนื่องจากว่าห้องนี้นะเป็นด่านสำคัญมากๆเลยสำหรับการทำธุรกิจหลังจากคุณเข้าใจแล้วนะคะคุณทักหาเราคุณทักหาโค้ชนะคะเราจะมีกูรูแนะนำท่านเกี่ยวกับการสมัครเป็นสมาชิกเกี่ยวกับการนะคะลงทุนในการทำธุรกิจว่าเราจะต้องลงทุนยังไงนะคะเป็นเจ้าของเว็บไซต์คืออะไรนะคะและซื้อแฟรนไชส์คืออะไรนะคะจับจ่ายเป็นธุรกิจของตัวเองทำอย่างไรนะคะตัวนี้นะคะสามารถนะคะสอบถามข้อมูลกับครูและโค้ชพี่เลี้ยงได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นใครเข้ามาใหม่นะคะศึกษาคลิปและก็ศึกษาข้อมูลที่เราส่งไปก่อนนะจ๊ะอย่าเพิ่งด่วนใจร้อนอย่าเพิ่งด่วนสรุปอย่าเพิ่งด่วนครูคะโค้ชคะอธิบายมาเลยค่ะไม่ต้องคลุมเครือค่ะเนื่องจากว่าเราใจร้อนนะคะถึงให้โค้ชอธิบายครูอธิบายนะคะคุณก็จะยังไม่เข้าใจเนื่องจากว่าเราจะคุยกันยังไม่รู้เรื่องเนื่องจากว่า ข้อมูลทุกอย่างจะอยู่ในคลิปเกี่ยวกับการแผนสร้างรายได้ว่าของเราเป็นอย่างไรที่สำคัญของเรานะคะ มีการจดทะเบียนถูกต้องสคบรองรับไม่ผิดกฎหมายแน่นอนและที่สำคัญก็คือนะคะเจ้าของบริษัทของเรานะคะ มั่นคงมากๆเลยคุณก้องอายุน้อยร้อยล้านแค่นี้ก็เป็นการการันตีแล้วว่าของเรานะคะปลอดภัยไม่ผิดกฎหมายลุยได้เลยแผนการจ่ายตังของที่นี่มีคนได้รายได้มากถึงห้าสิบ หกสิบล้านมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะมนุษย์เงินล้านมนุษย์เงินสิบล้านที่นี่มีเยอะมากๆเลยนะคะล่าสุดนะครูไก่ของเรานะคะผู้นำสูงสุดห้องนี้นะคะท่านมีรายได้สิบล้านเข้าไปแล้วจ้าทำแค่หนึ่งปีนะคะมีรายได้สิบล้านบวกบวกบวกนะคะฟังแล้วขนลุกมากเลยถึงจะไม่ใช่เงินเราก็ขนลุกเนาะขึ้นชื่อว่าเงินเนี่ยมันมีอานุภาพแห่งความงดงามมากๆเลยเพราะฉะนั้นใครอยากได้นะคะสิบล้านหนึ่งล้านหนึ่งแสนหลักแสนนี่ชิลมากๆเลยสำหรับที่นี่นะคะทุกคนจ๋าที่นี่เขาเข้ามาเขาต้องการมาเอาเงินล้านกันจ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินแสนเงินหมื่นเนี่ยคุณได้กันแน่นอนขอให้คุณตั้งใจฟังและตั้งใจดูและตั้งใจศึกษาข้อมูลเท่านั้นนะคะโค้ชนิวแล้วก็โค้ชจิ๋วแล้วก็คุณครูพี่เลี้ยงอิ๋วนะคะยินดีให้คำแนะนำนะจ๊ะทุกคนจ๋า